สวัสดีค่ะสาวสาวหนุ่มๆและทุกคนที่รักความสวยความงามทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวยงามสมใจ ช่องที่จะพาคุณไปสวยให้สุดแล้วหยุดที่ สวยสมใจ กับดิฉันสมใจพิธีกรประจำรายการที่รักความงามยิ่งชีพ เอ๊ะ แล้วคุณล่ะคะเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนถึงดูเป๊ะปังทั้งวัน ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าเต็มทุกวัน แค่พกของเล็กๆอย่างลิปบาล์มหรือแอลกอฮอล์เช็ดมือมันช่วยให้สวยขึ้นได้จริงเหรอ ถ้ายังไม่รู้ต้องฟังให้จบค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาเผยเคล็ดไม่ลับของสองไอเทมจิ๋วแต่แจ๋ว ที่พกไว้ในกระเป๋าเมื่อไหร่รับรองว่าความสวยจะติดตัวคุณไปทั้งวันเลย หลายคนเวลาออกจากบ้านก็พกเครื่องสำอางกันใช่ไหมคะแป้งรองพื้นลิปสติกโอ้ยกระเป๋าแทบจะระเบิดใช่ไหมล่ะแต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วของที่ควรพกติดตัวไว้เสมอมีแค่สองอย่างก็เอาอยู่ แค่สองอย่างเหรอคะพี่สมใจแค่ไหนกันเชียว ก็แค่แอลกอฮอล์เช็ดมือกับลิปบาล์มจ้า ฟังดูธรรมดาใช่ไหมล่ะแต่เดี๋ยวก่อนสมใจจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงสำคัญแบบขาดไม่ได้เลยเคล็ดลับที่หนึ่งพกแอลกอฮอล์เช็ดมือสวยแบบสะอาดมั่นใจในยุคที่เชื้อโรคเดินทางไวกว่าการพกแอลกอฮอล์เจลไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่มันคือ ลุคสะอาดสุขภาพดี ดูดีแบบ healthy ที่แท้ true เลยค่ะ มือสะอาดหน้าไม่พังมือเรานี่แหละคือตัวการทำให้หน้าพังโดยไม่รู้ตัวลองคิดดูสิถ้าเอามือสกปรกไปจับหน้าบีบสิวหรือปัดผมออกจากหน้ามันก็เป็นการพาเชื้อโรคไปสู่ผิวหน้าเต็มๆเลยนะคะใช้เช็ดมือถือก่อนแต่หน้ามือถือก็สกปรกไม่แพ้กันใช้แอลกอฮอล์เช็ดเบา สักนิดก่อนเอามาแนบแก้มโทแล้วก็สวยได้แบบไม่กลัวสิวสะอาดแล้วมั่นใจ ลองนึกภาพผู้หญิงที่ล้วงกระเป๋าหยิบแอลกอฮอล์ออกมาเช็ดมือก่อนกินข้าวอย่างมีคลาสนั่นแหละค่ะความสวยแบบมีวินัยคือเสน่ห์ที่น่าหลงไหลสุดๆเคล็ดลับที่สองพกลิปบาล์มสวยจากริมฝีปากสู่ภาพรวม สมใจถามจริงๆเถอะคุณเคยส่องกระจกตอนปากแห้งแตกไหมโอ้ยเหมือนตื่นมาบนดวงจันทร์ผิวปากแตกแบบนั้นไม่ใช่ลุคที่ใครอยากได้หรอกนะคะริมฝีปากชุ่มชื้นคือมงแห่งความสดใส ลิปบาล์มดีๆแท่งเดียวช่วยเติมชีวิตชีวาให้ใบหน้าแม้ไม่ได้ทาลิปสี เลยก็ยังดูใสสุขภาพดีแถมยังช่วยบำรุงปากไม่ให้ดำคล้ำอีกด้วยใช้แทนอายไลเนอร์หรือไฮไลท์ได้รู้หรือไม่ว่าลิปบาล์มแบบมีประกายสามารถทาทับเปลือกตาให้ตาดูวาวๆหรือแตะปลายจมูกให้หน้าดูฉ่ำวาวเป็นธรรมชาติเหมือนเมคอัพสายเกาหลีเลยล่ะค่ะ ปากนุ่มเวลายิ้มก็ไปลองคิดดูสิถ้าปากแห้งตอนยิ้มภาพรวมคือจบเลยค่ะพกลิปบาล์มไว้เสมอไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็ดูสวยแบบ effortless ได้จริง และทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับความงามจากของจิ๋วๆที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด แอลกอฮอล์เช็ดมือกับลิปบาล์มดูเหมือนของบ้านๆแต่คือไอเทมเอาตัวรอดแห่งความสวยที่พกไว้ไม่มีวันพังค่ะจำไว้เลยว่า สะอาดมือคือสวยเริ่มต้น ปากนุ่มคือสวยปิดท้าย ใครที่ยังไม่เคยพกสองสิ่งนี้ วันนี้เลยค่ะรุกไปหาซื้อใส่กระเป๋าทันทีแล้วจะรู้ว่าแค่ของจิ๋วๆก็ช่วยให้คุณ สวยสมใจ ได้ทั้งวันแน่นอน หากคุณชอบเคล็ดลับนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสวยงามสมใจของเราด้วยนะคะ เพราะความสวยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เป็นสิ่งเล็กๆที่ใส่ใจทุกวันแล้วคุณจะสวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ